สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ขอัต้อนรับเข้าสู่อาหลานสเตเดียม
บ
EP 51 นะคะ หรือว่า liverpool จะเป็นแชมป์ม้วนเดียวจบไปเลย
ก็เป็นไปสิ
อ้าว
รับถ้วยเชิญรับถ้วยรับถ้วย
อยากเป็นก็เป็นไป อยากเป็นก็เป็นไป
เป็นจ่าฝูงยาวๆไปเลยนี่ขนาดว่าเราอุตส่าห์แบบว่าบอกฟ้าฝนนี่เธอพายุเข้ามาหน่อยสิฉันเหงาเหลือเกินไม่มีคนมาอยู่กับฉันเลยห่างกันไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ตามๆกันมาหน่อยได้ไหมนะ
คือถ้าพายุไม่มาโปรแกรมไม่เลื่อนออกไปเนี่ยมันก็จะนำไปเรื่อยห่างไปเรื่อย
มันจะห่างไปอีกมันจะยิ่งเหงายิ่งหนาว
ไม่มีทางเลือกเลยพายุมา
พายุมาที่กูดิสันพาร์คก็เลยยกเลิกแมตช์เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดแล้วก็อุตส่าห์จะรอแต่อาร์เซนอลก็ค่อยๆเดินมาทีละนิดไม่ตามมาอย่างที่คุยกันไว้แมนซิตี้ก็เดินมาทีละอีกหนึ่งก้าวก้าวเดินทีละนิดทีละนิด
ฝนฟ้ามา อืม อืม มีทีมของแอดมินเราไง
แอดมินเอฟเป็นเด็กเชลซ
เชลซี
เขามาแรงพุ่งทะยานสู่อันดับ 2
ี ชนะใครนะเชลซีชนะใครนะ
ก็อยากฝากไม่ ผมอยากฝากข้อความไปถึงแอดมินเอฟ
ค่ะว่า
ว่า
ต่อยหูป่ะ
อ่า เชลไม่เชลซีชนะใครนะ
ชนะสเปอร์วันนี้ไม่เห็นเสื้อเอานี่เสื้ออะไรคะเนี่ย
สเปอร์ฮะสเปอร์ ฮะ
วันนี้เป็นเสื้ออะไรคะ
ไม่ใส่แล้วเอาไอ้นี่มาไว้ทำไม
เสื้อเมื่อวานด้วย
นี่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 อะไร
เอาเสื้อเมื่อวาน
พี่ฮะ
นี่อะไร
พี่ก็ต้องให้เกียรติเจ้าของพื้นที่ด้วยนะฮะไม่งั้นไม่มีของตกแต่งนะพี่
แต่
ผมไปหาธงมานี่ก็โอเคนะ
ดูเด็กข้างหลังดูข้างหลังโอ้โห
ผมไปหาธง
week ที่แล้วยังมีเสื้อสเปอร์เลย week นี้เป็นเสื้อเปล่า
อืม
แล้วแต่ว่าใครจะเติมตรงไหนก็ได้พร้อมรับสปอนเซอร์
เขาเรียก เสื้อซ่อมบ้าน แล้วรีบมากันถ้ามาช้าสักครึ่งชั่วโมงก็จะเปลี่ยนให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อไม่ทันมาเร็วมาเร็วอ๋อ
นะอ้าว ข้ามไปเถอะสำหรับ
ข้ามเลยเหรอคะ ไม่ต้องพูดเหรอ
พูดหน่อยก็ได้อย่างเรื่อง
มันมีประเด็นแบบอะไรที่แบบแฟนเชลซีเขาใช่เขาบอกว่าป้าทำแบบนี้คือแบบคุณแบบจิตใจทำด้วยอะไร
ปากระดาษใช่ไหม
เออ
พูดออกมาเต็มๆเลย
เมืองหลวงนะ คุณอยู่ทีม
เมืองหลวงบ้านป่าเมืองเถื่อน
ทีมคุณเนี่ยอยู่ในเมืองหลวงนะทำไมไปมาทำไม
ใช่ ลอนดอน
พี่ไม่เคยเห็นปลาของในเมืองหลวงอะฮะถามจริงพี่ไม่เคยฮะ
เมืองผู้ดีประเทศผู้ดี
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ถามก่อนว่าเพื่อนๆคิดว่าไงคะปาของแบบเนี้ย น่ากลัวมากไหมคะน่ากลัวมาก
เท่าที่รู้มานะฮะประเด็นเขาบอกว่าอาจจะเป็นนะฮะอันนี้ความ
อภิ อธิบายให้ฟังหน่อย
อาจจะเป็น
น่าจะเป็นคือเรื่องการประท้วงแดเนียลเลวีประธานสโมสร
ประธานสโมสร
อ๋อว่าทำไม
นะเพราะว่าเดี๋ยวกดดันเกิดสมมุตินะยกตัวอย่างเช่นเกิดสมมุติว่าสเปอร์เนี่ยตัวผู้เล่นแบบนี้ที่เจ็บกรอบๆอยู่อย่างเงี้ย
ออกประท้วงเหรอ อืม
แล้วเล่นไปผลงานไม่ดีแพ้ไปเรื่อยๆแล้วถึงเวลาเสร็จตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณฤดูกาลครึ่งนะสำหรับกุนซือ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วเดี๋ยวแอนทำไม่ดีปุ๊บเอาออกทุกอย่างมันวนลูปไง
อยู่
วนลูปอีกอุ๊ยวนลูปแบบนี้
ไล่
มีตัวอย่างนะมีตัวอย่าง
อุ๊ย
พาดพิง
นะ2 ปี2ฤดูกาล
อีกแล้วพาดพิงอีกแล้วฮะ
ทีละสองทีละสองอย่างเงี้ยเนาะ
ปีสอง
พาดพิงอีกแล้วนะ
ใกล้อีกแล้วเนี่ยพ่อ
เอาอีกแล้วนะ
แอดเดี๋ยวพาทีอีกแล้วนะคะเนี่ยโอ้
เอาอีกแล้วนะ
ค่ะ
คุณวิทยาศักดิ์
คุณนินกลัด
ไม่มี
ถอนคำพูดนะ
ไม่มี
ผมบอกให้ถอน
ไม่ถอนมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
นะ
อ๋อถึงว่าก็ถึงปลากระดาษ
นะ ประมาณนั้นนะครับก็อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอเคเมื่อวานนี้สภาพรูปเกมเนี่ยช่วงแรกครึ่งแรกดี
ปลากระดาษเบา
เท่านั้นเองนะฮะแต่ว่า2ประตูที่เกิดมาเนี่ย
อ่า อ๋อนำไปก่อนด้วยนี่คะ
2ประตูที่เกิดขึ้นมาเกิดจากความผิดพลาดล้วนๆนะของคูคูเรย่าคนเดียว
อ๋อ
เอ้ย
นะ
อุ๊ยเขาถึงทิ้งรองเท้าสตั๊ดของเขาใช่ไหม
เออ อันนี้ อันนี้ถามว่าสเปอร์ ทำอะไรทำอะไรกับพื้นสนามหรือเปล่านักเตะเชลซีหลายคนลื่นนะเดี๋ยวลื่นแผลดแผลดลื่นนะ
นั่นน่ะสิฮะ
คุณลุยาก็ลื่นใช่ไหม
สงสัยเอา KY เยลฮะพี่จะเอาอย่างนั้นก็ได้ฮะ
อืม ก็ต้องเป็น
KYL คืออะไรคะ
อ้าวไม่เป็นไร
ช่างมันเถอะ
<laughs> อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า
บีบปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดลงสนามใช่ไหม
อ่า
จาระบีอย่างงี้ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆนะที่แน่ๆนะในด้านการค้านะพูดเลยนะไอ้เจ้าของสตั๊ดนะมัน
อ่า
อ่า
น่าถอนสัญญาคูคูเรย่ามึงเอากูมาฆ่าชัดๆเลยอ่ะ
เออแล้วมีการโพสต์ด้วยนะ sorry blues อย่างงี้ใน story เธอ
นะ เปลี่ยนรองเท้าแต่ข้ามประเด็นนั้นไปนะก็คือรูปเกมคือยอมรับแต่สิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือทำไมไกเซโดไม่ได้ใบแดงแม้แต่ใบเหลืองก็ไม่มีจังห้วะย่ำหน้าแข้งขนาดนั้นใช่ไหมซึ่ง
อืม โอ โอ้หายเลย
ก็
ซึ่ง
ผู้ตัดสินชื่ออะไรฉายาชื่ออะไรไอ้เลย
โอเค ไอเหม่งฮะ
ไอ้เลย
I Z
อ่าไอ้
เหม่ง
แซ
I Z เหม่ง
เออ
อันนั้น
นะ
เออ
นะ
กระทบหลายคนเลยนะคะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เยอะแยะไปหมดอ่ะข้ามไปเถอะเราไปพูดถึงในกรณีว่าความอหังการของลิเวอร์พูล
เออ
โอ
นะคือพิมพ์คอมเมนต์กันมา
้ย ก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าให้ทุกคนคอมเมนต์เข้าบอกก่อนเลยว่าม้วนเดียวจบไหม
อืม
ใช่คำถามดีนะ
ม้วนเดียวจบไหม
ม้วนเดียวจบไหมกด
ม้วนเดียวจบไหม
แล้วต้องกดด้วยกดนะกดไลค์กดอะไรหน่อยได้ไหมว่า
ใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมพิมพ์เข้ามาว่า
ครับ
liverpool ม้วนเดียวจบไหมยิงยาวพฤษภาคมไปเลย
มีคำตอบ มีชี้แนะว่าขณะนี้ร้านที่ถูกต้องตามกฎหมายนะเขาให้เป็นเต็งหนึ่งอย่างเป็นทางการ
ครับครับ เต็งหนึ่งแบบเต็งหนึ่ง
อุ้ยชี้แนะอย่างนี้เลยเหรอคะ
อย่างนี้
มากๆนะแล้วก็เต็งสองยังคงเป็นอาร์เซนอลนะ
ชี้แนะเลยนะว่า
อ๋
ครับส่วนแมนซิตี้เนี่ย
อืม
อ
หล่นมาเป็นเต็งสี่
ออกตามลำดับ
แล้วตอนเชลซีขึ้นมา
เชลซีแซงนี่
คะแนนเลยในพรีเมียร์ลีก
เป็นอันดับ เต็งสามนะฮะแล้วก็ผู้สันทัดกรณีหลายคนเนี่ยนะฮะก็บอกเชื่อว่ากุนซือดัตช์เนี่ยน่าจะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นะครับลีก
อืม ค่ะ อุ๊ย มาสมัยแรกก็คว้าได้เลยเหรอคะมากไปหรือเปล่า
อืมเกิ
นะ
โอ้โห
นหน้าเกินต
เพราะว่าคือ
อ๋
า
แทบไม่มีจุดอ่อนให้เห็นเลยนะฮะ
อ ไม่มีเลยเหรอคะ
อืม
ครับผม
ยังไงคะยังไง
ก็รับแน่นรุกเยี่ยม
อืม
โอ้โหครบเลยทีนี้
นะ ถึงแม้จะได้เคียซ่ามาแต่เคียซ่าก็เป็น
<laughs>
รับจ็อบสำรองนะฮะเป็น
ไปเป็นผอ.โรงพยาบาลไปเป็นหุ้นส่วนอยู่ตรงนั้น
ผอ. โรงพยาบาล ลิเวอร์พูลฮอสพิทอล
เมื่อเดี๋ยวนะขอย้อนไปประโยคเมื่อสักครู่อะไรนะรับแน่น
ได้อยู่ รับแน่น
รุกเยี่ยม
รุกเยี่ยม
เป็นคุณสมบัติที่ชายทุกคนชอบ
<laughs>
อ้าวจริงๆ
เออ
ทำไม
แล้ว
รับแน่น
พี่แต่ว่าผมไม่ชอบตรงรับแน่นเนี่ย
รุก
<laughs> มันฟังเลยเอ๊ะยังไง
ทำไมอ่ะ
อาเพชรหน้าแดงไปถึงหัว
วะอะไรอย่างเงี้ย
ก็กองหลังอ่ะ
เลยอะค่ะโทษทีไอหน้าแดงอาเพชรหน้าแดงมากเลยตอนนี้
มัน ผมนึกถึงภาพพี่กับผมอยู่นะ <laughs> รับแน่นเนี่ย
กองหลังเขาแข็งแกร่ง
อันนี้ขอโทษนะคะต้องมีภาพประกอบขึ้นไหมคะหรือยังไงเผื่อคนนึกภาพไม่ออก
โอ้ อยากกระนั้นเลย
ฮะ
โอ้มันจะชวนให้คือ คือผู้ชมถึงขนาดเป็นอาหารเป็นพิษอ่ะ <laughs> นะ
<laughs>
เออ
ครับก็ สล็อตยังแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ต่างจากคล็อปนะในการปั้นกราเฟนแบกเข้ามาไปตอนนี้
อืม
อืม
กราเฟนแบกนี่ถือว่าของดีจริงๆนะ
อืม
ขาดไม่ได้
ในตำแหน่ง
ค่ะ
เหมือนกันนะ
เบอร์ 6
ค่ะ
ตรงกลาง
นะ
ค่ะ
อืม
หลังจากที่เขาพลาดการได้ตัวซูเบเวนดี้มาเนี่ยแต่
ถูกต้อง
ซูเวน
อา
ว่าการได้
ดี้
กราเฟนแบกเนี่ยถือว่าดีเลยแล้วพอกราเฟนแบกดีปุ๊บใครซวยรู้ไหม
ค่ะ เอนโดเอนโ
ญี่ปุ่นสิ
ญี่ปุ่นเอนโด
ดจากที่เคยในฤดูกาลในช่วงของยุคเจอร์เก้นคล็อปเอนโดเนี่ยเป็นแบบว่า
นะฮะ ครับ
number one ใน
เป็นตัวรับไงแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่รุกแล้วไปทั่วก็คือเคอร์ติสโจนส์
ชายกลางรับ อ
แล้วก็
นะก็
า
การนี่
ปั้นปั้นขึ้นมา
ใช่
ได้
ค่ะ
แล้วการแจ้งเกิดนะครับของหลุยส์ดีอาร์สในฤดูกาลนี้แบบเต็มตัวมากถือว่า
ยอดเยี่ยม อ่า
อืม
เล่นดีมากๆนะ
full เลย full option
ผู้รักษาประตูก็ดีนะเพราะว่าไม่มี
ใคร
อืม
อาริซงปุ๊บเป็นควีวินเคลเฮอร์
เออ
ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ
ก็ได้อยู่อืมได้อยู่
แต่เห็นมีคนแซวบอกว่าเกมล่าสุดสุดสัปดาห์เนี่ย
นะฮะ
ผู้เล่นลิเวอร์พูลเล่นไม่เสียเลย
ใช่พี่
ผมไม่ได้เล่น
เออ
เล่นไม่เสียเลย
เปิดหน้าต่างรับลมอย่างเดียว
เออ
รับลมรับฝนรับฝนรับพายุ
ก็บอกเขาก็แซวว่าโอ้
อืม
ลิเวอร์พูลเล่นดีเว้ยเล่นไม่เสียเลยผมถามไม่ได้แข่งอันอะไรก็ไม่เสียเลย
อา
นะ
อืม
นะฮะสำหรับแดนกลางนี่เคอร์ติสโจนนะเป็นอีกรายที่ฟอร์มโดดเด่น
อืม
ค่ะ
หลังจากที่สล็อต รับช่วงต่อจากคล็อปเนี่ยนะทำให้เคอร์ติสโจนเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่กลายเป็นเล่นแบบเป็นทีมเวิร์ก
อืม อาอืม
เล่นเป็นทีมระบบทีมยอดเยี่ยมอืม
นะฮะแล้วก็คือเรียกว่าตอนนี้เนี่ยนะถ้าเกิดสมมุติว่าจะเทียบขุมกำลังสำรองของลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะคือถึงจะเป็นรองเชลซีในแง่ขุมกำลังสำรองเนี่ยแต่ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยคือคุณภาพมันใกล้เคียงกับตัวจริงหมด
ค่ะ ค่ะ อื
จะเอาใครเปลี่ยนลงมาทดแทนเนี่ยคือคุณภาพของลิเวอร์พูลเนี่ยถามว่าโดยธรรมชาติถามว่ามันจะ
ม
drop ไหมมัน drop แน่นอนแต่อัตราการ
อา
drop มันน้อยไง
อืมมันไม่ได้ถึงขนาดเอฟเฟกต์ต่อผลของทีมโดยภาพรวม
คือ ไม่ต้องอะไรมากคือยกตัวอย่างสเปอร์แล้วกันเกิดสมมุติว่าตัวหลักไม่ลงแล้วมีอาร์ชีเกรนลูคัสเบิร์กบาวไมกี้มัวส่งลงมา3คนนี่พูดตรงฮะชิปหาไม่เจอ
อื
ใช่ไหมคือคุณภาพมันหายไปเลย
มบรรลัย
ชิป lost
บรรลัยแน่ๆแล้วครับคุณ
<laughs>
แม่
แหม่
นะฮะ แล้วก็ประเด็นคือเมื่อกี้ที่เราพูดอยู่คือเรื่องของนักเตะตัวสำรองของลิเวอร์พูลเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ถือว่าโอเคนะฮะ
สามารถเปลี่ยนได้สามารถ rotate กันได้จริงๆก็ไม่เชิงว่า
ถูก นะฮะ
rotate เนาะเรียกได้ว่าทดแทนในตำแหน่งนั้นๆเนี่ยได้ดีกว่า
จริงๆผู้เล่นที่สล็อตใช้เนี่ยมีประมาณ15-16คนเองนะไม่ได้มากกว่านั้น
ใช่ใช่
อืมค่ะ
นะ หลุดจากตัวจริง
สำรองเปลี่ยนก็เดิ
ใช่ไหม
มๆอืมค่ะ
ประมาณนั้นแหละก็แต่ว่าก็ถือว่ามันดีอยู่แล้วก็ไม่
แต่ว่าการบริหารความเสี่ยงการบริหารคุณภาพของนักเตะก็ค่อนข้างบริหารได้ดี
อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าจะคัดมานะสำหรับลิเวอร์พูลนะนักเตะที่เรียกว่าห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตาย
ในหลายฤดูกาลในหลายรายการ อา
มันจะมีที่มองเห็นได้นะก็คือ1คือซาร่าถูกไหม
คนนี้ห้าม
อืม
ฟานไดค์
แบกหลายที่ฟานไดค์
อืม
กาเฟนแบก
ด้วย อาใช่
อืม
เอาแค่
ตำแหน่ง
เนี่ยสำหรับ
นี้ก่อน
สำคัญตำแหน่ง
สามคน
ที่เหลือก็ทดแทนกันได้
สำคัญ
แต่
อะ
อาใช่
อย่างเทรนต์มีปัญหาหรือจะไม่ต่อสัญญาแล้วก็ตามไม่เป็นไรเรามีคอนเนอร์แบรดลี
แบรดลีย์
แม้กระทั่ง
ย์ไม่ผมพูดว่าเรามี
แม้กระทั่ง
พูดอย่างกับเชียร์ลิเวอร์พูล
อุ๊ย
อ่า
เปลี่ยนอ๋อรอโลโก้มาแปะ
เขามี นี่
ตรงนี้
แปะได้เลยนะเสื้อสีเขียวลิเวอร์พูลมี
แปะเลย
อ่า
อาโอเค
แม้กระทั่งอลิสันเบเกอร์เจ็บ ก็ยังไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไรเคเลเฮอร์
ดูสิ มีเคลเลอร์มาใช่ไหม
เคเลเฮอร์และแถมว่าปีหน้าเนี่ยมาบาดัชวิลลี่
อ่ามาอีกไม่รู้จะมาอยู่
ใครจะเป็นมือสอง
นักเตะ
ตรงไหนเนี่ยใช
คนนี้มีญาติอยู่ประเทศไทยนะ
่
ชื่อ
ใครคะ
แม็กอินทอชวิลลี่
โอ้ <laughs> วิลลี่แม็กอินทอช
<laughs> นั่นเองนั่นเองก็ถือว่าเป็นทั้งสำรองเอาง่ายๆคือทั้งที่ไม่ใช่ชุดหลักกับชุดที่สำรองก็คือสามารถที่จะ replace แทนกันได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรต่อทีม
ทีนี้สมมุติว่าต่อไปเรื่อยๆนะถ้าเคียซ่ากลับมาสมบูรณ์โจต้าไม่เจ็บหรืออะไรก็ตามขุมกำลังมันก็จะแน่นขึ้นถูกไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
สามารถจะทดแทนได้
ใช่ค่ะ
กองหลังไม่ต้องพูดถึงฟานไดค์ของดีอยู่แล้วแบ็คขวาไม่ห่วงแบ็คซ้ายโรเบิร์ตสันมาตรฐานยังโอเคตัวสำรองซิมิคัสอาจจะด้อยลงมาหน่อยนึงแต่ว่า
อืม อืม อ่า แล้วแต่วัน
ได้ลูกหนุ่ม
อ่า
อืม
ส่วนคนที่มาจับคู่กับฟานไดค์
แล้วแต่
เป็นใครก็ได้แต่ว่าภายใต้การกำกับของฟานไดค์นะฟานไดค์แบบว่าอย่างเงี้ย
อืม ต้องเป็น head ต้องเป็น
คือ ทำ
เอา
head
หน้าที่
ให้เลือกนะให้แฟน
โคนาเต้
liverpool อยากได้ใครยืนเคียงข้างฟันไดมีโคนาเต้โจ้โกเมสแล้วก็ควานซ่า
คู่ ฟานไดค์ โคนาเต โจโคเมสอ่า
สามคน
สมมุตินะพี่แอฟผมถามคำถามเล่นถามกิฟด้วยว่าถ้าหากฟานไดค์เจ็บนะฮะแล้วคู่เซนเตอร์ส่งไปเป็นโจโกเมสกับโคนาเต้จะเป็นไงฮะ
ค่ะ
ป่าช้าสิครับ เพราะเล่นซ้ายเนี่ยคนเล่นซ้ายนี่มีฟานไดค์คนเดียวที่
อ่า
อืม
เหลือนี่เล่นขวาหมดเลยเซนเตอร์ขวานะ
อ่าฮะ
อ๋
อ่าฮะ
เพราะฟานไดค์นี่ถนัดขวาแต่ซ้ายเขาก็ได้หมด
อ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม
อ๋ออืม
อ่า
นั่นแหละ ก็
ก็อย่าเลยภาวนาว่าอย่าเลยอย่าเป็นแบบนั้นเลยฟานไดค์คือ
อยากขนาดนั้นเลย
แล้วก็
ห้ามเจ็บห้ามตายห้ามขาด
อีกสาเหตุหนึ่งนะที่สำคัญที่สุดคือคู่แข่งของ ลิเวอร์พูลอันนี้ก็ต้องนับถือแอดมินเอฟนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
นะ
ทำไมอ่ะฮะ
อยากถามแอดมินเอฟว่ามึงใส่ชื่อสเปอร์ลงไปทำไมที่บอกว่า
อืม
คู่แข่งอย่างปืนใหญ่นะฮะอาร์เซนอลเนี่ยแมนซิตี้แมนยูเชลซีสเปอร์นั่นไอแอดมินเอฟมึงใส่แมนยูกับสเปอร์ลงไปทำไมฮะ
อืม
<laughs> ก็เป็นการให้เกียรติ
เฮ้ย
Big Six ทีมใหญ่
แล้วคืออย่างนี้มันเนี่ยไม่ใส่ชื่อเชลซีลงไปในคู่แข่งคือมันอยากให้เราพูดถึงไง
เหรอ
ไม่อยากให้เราพูดถึง ว่าตามไม่มีคนเก่ากลับมาเว้ยมันไส้เลย
<laughs>
<laughs> นะ
นี่คนเก่าเหรอ
นะ
เออ
ก็คือปืนใหญ่ก็สะดุดเมื่อวานสะดุดเสมอนะฮะแต่เชลซีชนะนะครับ
อ่า
เดี๋ยวปืนใหญ่สะดุดเสมอเนี่ยโดนริบประตูนะ
ซิตี้ก็เสมอ
อ่าฮะ
อ่าอืมอืม
นะกับฟูแล่มใช่ไหมโดนริบประตู
อ่าฮะ ทำไมพี่เดือดร้อนแทนนะฮะหรืออะไรฮะ
ไม่ใช่ก็คืออยากให้มันตึงๆหน่อยอ่ะว่ามันห่างอ่ะ
ก็นี่ไงเชลซีเข้ามาตึงแล้ว
เชลซีตอนนี้ตึงอ่
ตึงแข่งน้อยกว่าจะ
ของไอ้แอดมิน
า
ตึงอะไรเนี่ย
เอฟเนี่ยแหละมันไม่ใส่ลงมาในสคริปต์ด้วยนะ
อ่า เชลซีตอนนี้ขึ้นเป็น4แต้มใช่ไหมห่าง4
นะ
อืม
แต้มอืม
ฮะซิตี้ตกอย่างชัดเจนคือตอนนี้เนี่ยคือแทบจะพูดว่าสมมติถาม ความเห็นส่วนตัวนะพี่แอด
ครับ
คือเราอยากจะเอาชื่อซิตี้ออกแต่ว่าด้วย เราอยากให้เกียรติเขาอะใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้เอาอ
มันก็
ใช
อกไม่ได้เอาไม่ได้
ยังมี
่
เอาไม่ได้
อยู่แต่ว่าคือตอนเนี้ย
เอาออกจากสารบบไม่ได้อืม
10เท่าไหร่วะกี่แต้ม10
ใคร
11ใช่ไหมฮะ
ห่างเหรอ
ซิตี้
ไม่ถึง 11 10หรือ10 เพราะว่า
10 10 เพราะว่าได้มาหนึ่งแต้ม
ก็ได้หนึ่งก็ไม่ได้แพ้เนี่ย
ประมาณนั้นแต่ว่าเกมในมือไงเกมในมือมันอยู่ที่ลิเวอร์พูลซึ่งถ้าพูดกันถ้าเกิดสมมุติว่าเรานับแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ที่เรียกว่าจะต้องแข่งขันหรืออะไรก็ตามมัน3แต้มมันก็น่าจะตกเป็นของลิเวอร์พูลอ่ะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ
และเราไม่ได้แข่งด้วยอืม อืมใช่ ค่ะ
นะอาร์เซนอลสะดุดนะครับอย่างเมื่อวานนี้เสมอไปก็นั่นอ่ะคือประเด็นส่วนแมนยูกับสเปอร์ไม่ต้องพูดถึงในเอฟ
แมนยู
แมนยูก็ไม่นำพาเลยไปเอาอย่างเห็นตัวอย่างมาแล้วว่าคาบ้านเป็นยังไงเราก็จะไปเอาอย่างเขา
แหมนะ แล้วเลือกทีมถูกซะด้วย
เอ้ย
เออ
บอยแอดมินเอฟเลยนะคือคราวหน้าในสคริปต์เนี่ยนะคือฟอนต์เนี่ยคุณจะใช้ font size เท่าไหร่แต่ว่าดัมเขียนถึงเชลซีมึงใช้ฟอนต์
เริ่มเลย
สมมติใช้ 12 ใช่ไหมเฮเวติก้า
เอาเป็นเบิร์ดตัวใหญ่เลย
50 เลยดีไหมคะ
อ่า
12 172 ไปเลย
ก็คือ
ตัวใหญ่เต็มหน้าเลย
ถ้าเป็นหน้าปกรายงานคือสระเอหนึ่งหน้าชอช้างหนึ่งหน้าแบบนี้เป็นขนาดโปสเตอร์
เออ
ขนาดโปสเตอร์แบบนี้โอ้
หน้ามันไส้จริงในแอดมินคนใหม่เนี่ย
อยากให้รีบๆตามมาใกล้ๆหน่อยเพราะลีกอื่นๆเนี่ย
โถ่
สูสีมากนะ
เขาสูสีกันเขาแข่งกันสนุกสนาน
ลาลิก้าเนี่ยบาร์ซ่าสะดุดไปในมาดริดหายใจรดต้นคอแล้วนะแข่งน้อยกว่าด้วย
อืมอืม
ยังมีเกาโช เกาโชนี่อตาลันตานาโปลีเมื่อคืนนี้นาโปลีก็แพ้อีกแพ้ลาซิโอ 2ไปกลับเลย
อ่าอ่า อ่า
อยากให้มาหน่อยมันไม่ใช่พรีเมียร์ลีกมัน
อ๋อ พรีเมียร์ลีกอยู่ลีกเดียวไม่หนุกเลยอืมใช
ห่าง จะไม่มากันหน่อย
งั้น่อีกกรณีหนึ่งในช่วงท้ายของเรานี่จะท้ายหรือยังเพราะว่าคืออะไรไหมในคืนวันอังคารพรุ่งนี้
ใช่แล้ว
อ่า
ใช่ไหมมันจะมีแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ
อ
ลิเวอร์พูลืไปเยือนคิโรนา
ม
จิโรนาอ่า
คิโรนาฮะ
อ่า อ่า
เถียงสิ
อ่าเขาออกเสียงจิโรนา
อ๋อเหรอฮะ
จิโรนานั่นแหละ ต่อ
พี่วันนี้อภัยผมหน่อยนะผมว่าลมไม่ดี
อ่า
ไม่ใช่แพ้นะหมั่นไส้แอดมินนะ
อ่า อ่า
นะ
เดี๋ยววันหลังขึ้นหน้าแอดมินอยู่ข้างๆเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้ตายขึ้นหน้าแอดมินนี่ปรากฏว่าจะมีคนมาเกลียด
อ่า กดไลค์กดแชร์แอดมิน
แอดมินอีก
เชลซี
มากดไลค์กดแชร์แอดมินอีกโอ้ตาย
เสือกลอยอีก
อยากเห็นนี่พูดจริงๆอยากเห็น
ใช่แต่ขอโทษนะสมัยหนุ่มๆมาสู้ไม่ได้หรอ
เอ้
แต่ถ้าเดี๋ยวนี้นะต้องตายแล้วเกิดใหม่ถึงจะได้
ย เอ้ ยเพชมาเพชมา
นะก็คือลองทายสกอร์กันมาเล่นๆไหมว่าลิเวอร์พูลไปเยือน
ลิเวอร์พูล
จิโรนา
คีโรนา
ชิจิโรนา
อ่า
เอาให้มันถูกแล้ว
เขาไม่ส่วนร่วม
จิโรนาเนี่ยนะ
จะออก
อืม
สกอร์จะเป็นยังไงคือคาดผลพี่แอดก่อนพี่แอดคาดการณ์ว่า
ยังไง
อืม
แบบนี้เป็นไงฮะ
ก็ต้องเอาคือต้องการปิดจ็อบเร็วๆ
ขออนุญาตครับขอเบรกนิดนึงนะฮะการคาดการณ์นี่ผมขอ
เฮ้ยถูกนะเมื่อวานนี้ถูกนะเสมอเป็นไงมีเสมอมีบอลมีเมื่อวานนี้ที่คุยกัน
ไม่เมื่อวานนี้ผมบอกนะอิปสวิชเนี่ยคือเกือบแล้วโดน
โดนไหมนี่บอกบอลมัดบอลมัด
ทดเจ็บ
เอ
ใช่ไหม
บอกบอลมัดฟูลแลมอาจจะได้
อ
แต่เลสเตอร์เป็นไงฮะเลสเตอร์แม่นไหมฮะเสมอฮะ
แต้ม อ่า
ติมอร์เลสเตอร์เหรอคะ
เอาแต่เลสเตอร์มีแต้ม
ติมอร์เลสเตอร์
70 70 70ติมอร์เลสเตอร์
10เลย
10
ก็บอกว่าเลสเตอร์มีแต้มไงแพ้กันหนึ่งไม่มีใช่ไหม
เออ เออ นะ
มาผิดเนี่ยสเปอร์นั่นแหละไอ้เชลซีก็ถูกอีก
เดี๋ยวขอ วิเคราะห์แมตช์ลิเวอร์พูลคีโรนาในฐานะนักวิเคราะห์นะฮะจิโรนานะฮะ
จีโรนาค่ะ
อืม
ในฐานะนักวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ในฐานะที่แบบว่าจะมาเอิดลิเวอร์พูลอะไรนะ
ค่ะ ไม่เอิดนะคะคุณอาอย่าเอิดนะคะ
ไม่รอดจิโรนาก็คือเดี๋ยวไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนตอนขึ้นมาใหม่ๆที่ว่าโอ้โหเป็นทีมไม่มีซูเปอร์สตาร์เลย
เอาไม่รอด
ฤดูกาลที่แล้ว
เขาเป็นสาขาสองของแมนซิตี้นะผู้จัดการทีมโค้ชเขา
อ๋อฮะฮะ
อืม
เคยมีคนพูดว่าอาจจะมาแทนเป๊ปในอนาคต
อ๋อแล้วเป๊ปไปจิโรนา
อืม
ไม่รอด
ไม่
เออ
ไม่รอดยิ่งได้พักสุดสัปดาห์พักไง
รอด อืมอ่
เออเออ
ใช่ไหม
าใช่ไม่ได้เตะไม่ได้แข่ง
แล้วถ้าชนะอีกเนี่ยต้องการปิดจ็อบเพื่อเข้ารอบอัตโนมัติให้เร็ว
จะได้รอบต่อไปจะได้ชิวๆ
เออ
นัดเลยที่เหลือก็ใช่ไหม
เออ
อ่า
ไม่
ผ่อนได้
ปล่อย
รอดจิโรนา
ครับ
ๆไม่รอดนะคะอาฟันธงไม่รอด
ในฐานะนักวิเคราะห์เรียบร้อยไปแล้วในฐานะแฟนบอลเต็มที่แล้วฮะ
รอดไหม <laughs> ไม่รอด
สบายๆค่ะ
เออ
เออ
ลิเวอร์พูลสบายๆเลยค่ะแน่นอนว่าเก็บ3แต้มแบบยิงเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องยิงเยอะก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะซ้อมเท้าก็
อืม
3-0 4-0 ไปก็ได้ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะจิโรนา
เออ เออ
แต่มันเป็นไปตามนั้นเนาะ
โอเค ครับ
ใช่ค่ะ จ่าฝูงต้องบอกว่าจ่าฝูงทั้ง UCL ทั้งพรีเมียร์ลีกเลยอะค่ะ
รับแชมป์ไปเลย รับแชมป์ไปเลย
ตอนนี้เลยเหรอคะ
รับแชมป์ไปเลย
อันนี้เพิ่งครึ่งยังเกือบจะครึ่งเองค่ะคุณอาค่ะยังไม่ครึ่งเลยนะคะตอนนี้รับแชมป์แล้วเหรอคะ
ครับ
ทุกคนคิดว่ายังไงย้ำอีกรอบนึงขอถามหน่อยว่าทุกคนคิดว่าลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก ยิงยาวม้วนเดียวจบไหมไม่ต้องลุ้นแล้วไม่ต้องแบบเอ้ยอันนี้ขี่ขึ้นมาเอ้ยอันนี้แซงเฮ้ยลงไป
อืม
ที่หนึ่งยาวๆไปจนถึงพฤษภาคมเลยหรือเปล่าพิมพ์มาให้หน่อยนะคะ
แล้วปีข้อสำคัญคือปีนี้มากกว่าหนึ่งถ้วยไหมเออ
อืม
อุ้ยไม่กล้าพูดเลยค่ะตอน
เออ
อืม
ฤดูกาลที่แล้วก็4ถ้วยสุดท้ายแบบคาราบาวถ้วยหนึ่ง
เอาถ้วยเดียวพอเอาถ้วยเดียวพอที่เหลือเป็นผลพลอยได้เป็น
ถ้วยเดียวพอ
ไม่จะบอก
กำไร
ใช่ค่ะ
ให้ว่าถ้วยพรีเมียร์ลีกมีความหมายสำหรับลิเวอร์พูลคือตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนคะพูดมาเลยค่ะ
เทียบเท่า จำนวนเทียบเท่า
ถ้า ใช่นะฮะเพราะถ้าเกิดสมมติปีนี้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ ต่อไป จะข่มไม่ได้นะคือจะเป็น20 ต่อ 20
อุ้ยแต่เขาก็จะพูดว่าพรีเมียร์ลีกไม่ใช่แชมป์ลีกสูงสุดถ้าพรีเมียร์ลีกเขาก็จะนำอยู่ดีค่ะคุณอาค่ะเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลหนูไม่ต้องไปขิงลูกให้หนูก็ขิงไม่ได้สู้เขาหรอก
น่าเทียบเท่า อ่า อืม
พี่แมนยูเนี่ยเขาเท่าไหร่พรีเมียร์ลีกตั้งกี่สมัยนะ
อืม
โอ้
13
จริงๆอยากมีเวลาจั่วมากกว่านี้มันเพลินเพลินเนี่ยเวลาจั่วให้สองคนเนี้ยโคตรเพลินเลยอะแต่ว่าอะ
เรียกทัวร์มาลงเลย
เอ อ
โอเคครบถ้วน
เอาช่วงสำหรับวันนี้นะคะอาหลานสเตเดียมฝากอะไรดีคะ
ฝากด้วยนะฝากด้วยครับ ฝากให้เนี่ยตรงหน้า
มีสปอนเซอร์ติดต่อมาได้นะติดต่อมาหลังไมค์ได้เลย
อืม
เดินทางมาถึงครึ่งร้อยแล้ว
เริ่มต้นเมื่อปีใหม่ปีศักราชใหม่เข้ามาก็เริ่มต้นได้เลยครับ
เออ
ใช่ตอนนี้คือครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะมียอดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยอดคนดูของเราเนี่ยโอ้โหหลักหมื่นนะต่อคลิปนะ
ครับ อืม
เอ้าเหรอ
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าสปอนเซอร์เข้ามา ฉ่ำแน่นอนค่ะเพราะ
ครับผม
ครับ
ว่าคนดูชอบคุณอาอาแล้วก็
อืมอืม
love คุณหลานด้วยใช่ไหมคะ
เออ
เออ
ก็
ครับ
แน่นอน
ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ที่สำคัญ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะคะ จะได้สนุกสนุกค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง community คุยกันสนุกๆเนาะเรื่อง
ครับผม
ครับ
ฟุตบอลนะคะ
ครับ
อืม
ส่วนวันนี้อาแอดอาเพชมาและหลานกิฟจังต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
Come
ะ
ับ
on you Spurs <laughs>
โอ้โห